My 10 year old, my 10 year old, my 10 year old. 10 ขวบนาริน10 ขวบ เรือบอลลูนไหมเกอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะแม่ปางไอ้น้องณลินคือเก่าค่ะ วันนี้แม่บ้านมาเตรียมลูกโป่งจัดงานปาร์ตี้ให้น้องณลินนะคะ น้องณลินเขา10 ขวบพอดีค่ะ10 ขวบพอดีค่ะ พอดีวันเกิดเพิ่นกะวันที่27ที่ผ่านมาแล้วค่ะ เพราะว่ามันตรงกับวันขอบคุณพระเจ้าแม่บ้านก็เลยจะมาจัดเตรียมย้อนหลังกินไก่งวงเนาะค่ะแม่บ้านก็จะเป่าลูกโป่งจัดนี่ห้อยตามจุดต่างๆ แล้วก็จะขึ้นป้าย Happy Birthday ตรง arch นี่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแม่บ้านจะขอจัดเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ 10 ขวบแล้ว10 ขวบแล้ว ลูกสาวหลานนาริน10 ขวบแล้ว ก็จะเป่าลูกโป่งจัดลูกโป่งขึ้นเนาะค่ะเพื่อนๆที่รักเนี่ยนะคะ ลูกโป่งลูกโป่งแล้วก็มีทีนี่ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านเขาจัดให้เรียบร้อยก่อนเนาะ อ๋อ Birthday girl, okay. Le balloon maker.
I know, I know. It's scary. Scary balloons. Scary balloons.
แต่ละปีก็ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะแม่บ้านเตรียมจัดทุกอย่างให้น้องเองนะคะ จัดแต่งงานวันเกิด เมื่อวานนี่ก็เป็นงานขอบคุณพระเจ้ากินไก่งวงเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะโอ้ยสนุกสนาน เก็บภาพให้เพื่อนๆดูเต็มที่ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าแม่บ้านยุ่งกับการทำอาหารค่ะ ปีนี้แม่บ้านทำอาหารอบไก่งวงหมักไก่งวงเอง แล้วก็หลังจากแล้วมาก็วันนี้ก็มาเนี่ยค่ะ ต่องาน น้องณลินจะจัดงานปาร์ตี้ให้ณลินครบ10ขวบพรุ่งนี้ค่ะ เอ้ยน่ารักจังเลย พรุ่งนี้ก็10ขวบ น้องณลินเกิดวันที่27ค่ะ วันที่27เดือนนี้ครบ10ขวบไปแล้วค่ะ แต่ว่าจะมาจัดงานย้อนหลังค่ะ เพราะว่า เพิ่นเกิด น้องณลินเกิดตรงกับวันขอบคุณพระเจ้าเลยนะคะเพื่อนๆค่ะณลินเกิดมากับวันกินไก่งวงวันขอบคุณพระเจ้าเลย นี่ประมาณนี้เลย ในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะมีญาติพี่น้อง ก็มีแม่ย่าพ่อปู่ลูกสาวคนโตลูกเขยป้าหลานชายแค่นี้แหละค่ะ เป็นงานปาร์ตี้เล็กๆในครอบครัวค่ะ ทุกครั้งก็จะมาเลยณลิน
Hello,
ณลินไปสั่งเค้กมาเลย
We bought a bunch of useless things. Yeah!
เย้
Away, please. Away, Cookie.
ณลินไปสั่งเค้กให้ตัว เอง
Okay, you can come if you want.
One at a time, dear.
Yes.
April was very careful we didn't lose one this year like we did last year.
<laughs> Last year she lose one, right?
No.
The string broke off, I think.
No, the string was still there.
The string broke off the balloon, I mean.
No, the balloon broke off the string.
Oh, the balloon broke off the string, not the string broke off the balloon?
Yeah. Ta-da! Last one there. Looking good, Dad.
Mm-hmm.
Telling me it's gonna rain.
หิมะกำลังลงค่ะเพื่อนๆค่ะ ในบ้านก็
God.
นี่เลยค่ะ
You
Move?
want your roll heated up or
I'll probably get it later.
เตรียมจัดงานวันเกิดให้ณลินพรุ่งนี้ค่ะ
Want to heat it up now? So
Okay, so yes.
10 ขวบ หิมะนอกบ้านค่ะ หิมะนอกบ้าน สวยมากเลย หิมะ อุ้ยนุ่นลงแบบสวยงามเลย เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆค่ะสำหรับ จัดแต่งลูกโป่ง จัดงานวันเกิดให้น้องณลินพรุ่งนี้ค่ะ ตะกี้นี่มีหิมะแอบตกไปหน้อยหนึ่งค่ะ ลมหนาวค่ะดูค่ะ นี่ ปีนี้จัดแบบ หน่อยๆค่ะ ไม่จัดเยอะค่ะ ง่ายๆสไตล์แม่บ้านค่ะ10 ขวบแล้วนะคะเนี่ยเห็นไหม โอ้ยสวยน่ารักดี สวยน่ารักดี ปีนี้เอาแบบง่ายๆ มาด้านนี้ก่อนนี่เลยค่ะ สวยบอสวยบอสวยบอ ก็น่ารักไปอีกแบบเนาะค่ะเนาะเนี่ย น่ารักไปอีกแบบ สีสันลูกโป่งโอ้ยสวยอ่ะ เจอกันพรุ่งนี้เนาะค่ะ ปาร์ตี้พรุ่งนี้มันเนี่ยเอาภาพบรรยากาศ การจัดแต่งเตรียม ลูกโป่ง รอบๆบ้านค่ะ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆค่ะ ได้เวลาพาน้องณลินออกไปกิน ข้าวนอกบ้านแล้วค่ะ ไปดินเนอร์นอกบ้านแล้วค่ะ ในวันเกิดเพิ่นค่ะ พรุ่งนี้ก็จะมาจัดเลี้ยงในครอบครัวค่ะ พรุ่งนี้จัดเลี้ยงพิซซ่าค่ะ วันนี้น่ารักดีเนาะค่ะ
สวย
ดูน้องหมากุกกี้กันนอนหลับปุ๋ยเลยสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็มาแบบง่ายๆค่ะ เอาบรรยากาศที่แม่บ้านเป่าลูกโป่งติดลูกโป่งแล้วก็ติด คุณนะเครื่องล้างจาน เสียงเครื่องล้างจาน น้ำไหลลงท่อเนี่ย ประมาณนี้เลยค่ะ ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามา support เนาะค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะเก็บภาพบรรยากาศเน้นๆน้อยๆสำหรับพรุ่งนี้ค่ะ ปาร์ตี้พิซซ่ากับครอบครัวค่ะ ไปแล้ว bye.